ทุกวันนี้เทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การพัฒนาประเทศ การประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงเป็นทักษะที่จำเป็น และควรได้รับการฝึกฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชนที่เติบโตมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศ กระทรวงศึกษาธิการได้บรรจุวิชาวิทยาการคำนวณลงไปในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ชั้นประถม โดยเด็กทุกคนจะได้รับการปูพื้นฐาน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมถึงฝึกฝนทักษะให้เด็กมีความพร้อมต่อการดำเนินชีวิตในสังคมดิจิทัล ซึ่งสอดคล้องกับหลายประเทศทั่วโลกที่ให้ความสำคัญและได้บรรจุวิชาวิทยาการคำนวณลงไปในหลักสูตรเช่นกัน เรียกได้ว่าวิทยาการคำนวณเป็นวิชาสำคัญแห่งอนาคต ที่เด็กรุ่นใหม่ต้องได้เรียนรู้ เพื่อก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต ซึ่งการ coding เป็นหนึ่งในทักษะสำคัญที่เด็กควรได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น หากพูดถึงการ coding สิ่งที่หลายคนนึกถึงคงหนีไม่พ้นการเขียนโปรแกรมด้วยคอมพิวเตอร์ แต่รู้หรือไม่ แท้ที่จริงแล้ว coding แทบจะแฝงตัวอยู่ในทุกการตัดสินใจของเรา ไม่ว่าเราจะกระทำสิ่งใดล้วนเกิดจากการวางแผนผ่านลำดับการคิด ซึ่งก็คล้ายกับการเขียนโค้ดให้คอมพิวเตอร์กระทำในสิ่งที่เราต้องการ สำหรับเด็กเราควรให้เขาเริ่มต้นเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน คือการ coding แบบ unplug ผ่านการเล่นเกมหรือกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับสิ่งใกล้ตัว หากคุณสนใจอยากรู้ แต่ไม่รู้จะเริ่มสอนเด็กๆได้อย่างไร เราอยากชวนคุณมาเรียนคอร์สปันไอเดียการเรียนการสอนออนไลน์ coding ด้วยสิ่งใกล้ตัว คอร์สที่จะมาปันไอเดียการสอน coding สนุกๆ แบบง่ายๆ สามารถเรียนรู้ได้กับสิ่งใกล้ตัว ในคอร์สนี้เราจะมาทำความรู้จักวิชาวิทยาการคำนวณ ผ่านการแนะนำความรู้ สร้างความเข้าใจ และวิเคราะห์ตัวชี้วัดการเรียนรู้ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมหยิบยกตัวอย่างกิจกรรม ปันไอเดียสุดสร้างสรรค์ ที่นำหลักการของ coding แบบง่ายๆ มาประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ใกล้ตัวที่มีอยู่ในทุกบ้าน สร้างสรรค์เป็นกิจกรรมทำให้เด็กๆเข้าใจ concept ของการเขียนโปรแกรม โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ พบกับ MASTERClass Course ปันไอเดียการเรียนการสอนออนไลน์ coding ด้วยสิ่งใกล้ตัว คอร์สที่จะชวนคุณมากระตุกต่อมความคิด พลิกไอเดียสร้างสรรค์ เรียนรู้เรื่อง coding กับสิ่งใกล้ตัว